นี่ค่ะ ส้มตำปูปลาร้า
นัวมาก
ใช่แล้วปูเป็นตัวเลยพี่หมวย
หอยอุ้ยอุ้ย
ร้อนใช่ไหม
ร้อนร้อนร้อน
มาถึงที่นี่นะ
หอยที่นี่ทำไมยังไงต้องกินแบบอย่างนี้ใช่ป่ะสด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 
จุดสุดคุ้มคือจุดนี้เลยซีฟู้ด
คุ้ม ที่สุดซีฟู้ด
สวัสดี
วันนี้กลับมาพบกันใช่กับรายการชื่อว่าเลียขอบปากแต่ได้พี่อุ้ยหน้าตาเปลี่ยนไปเฮ้ยคุณไปไหนกันหมดนี่ใครเนี่ยแนะนำตัวหน่อยดิ
สวัสดีค่ะหมวยมิ้นค่ะ
สวัสดีค่ะไอไลน์ค่ะสวัสดีค่ะมดตะนอยค่ะจะพาทุกท่านนะคะไปพบกับความอร่อยแล้วก็มีความสุขเลยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะ
ยังไง
เราอยู่กันที่ไหนคะ
บาร์บีคิวรีสอร์ท เขาบอกวันนี้มีที่มาว่าทำไมถึงชื่อบาร์บีคิวรีสอร์ทรู้ไหม
ทำไมอะคะ
เพราะที่นี่เขาต้องการให้เหมือนบรรยากาศของรีสอร์ทนั่นเองนะจ๊ะ ที่สุด
แล้วอีกอย่างหนึ่งอะเดินเข้ามาเรารู้สึกตกใจเลยใส่ลายเสือกันมา
ยังไง มาจากหรือเปล่า
รู้สึกว่าร้านโปร่งโล่งสบายแล้วก็ใหญ่มาก
ที่สุด นี่จุเท่าไหร่จุเท่าไหร่จุอะไร
จุได้อย่าตกใจ
ทำไม
800 คน
เฮ้ยเข้าไปในตัวกันได้เลย
ก็ไม่ได้
เอาไม่ได้ออกไปแล้ว
คือโต๊ะหนึ่งอะแต่ว่าจุได้เยอะ
อ่ะ แต่ขอโทษที่จอดรถเนืองแน่นมากจอดได้ประมาณ50 คัน
ใช่
แต่วันนี้รู้ไหมว่าพามากินอะไรเนี่ยสองคน
กินอะไรอยากรู้
นี่แกหิวเหรอถึงขนาดเด้ง
หิว
ใส่
ไม่ไหวแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราพาไปกินดีกว่าอ่ะข้างในเขาบอกมีของดีๆสดๆนะตามไปดูหน่อยราคาแค่269
อยากกินแล้วค่ะ
บาทพอไหมยัง
พอแล้วค่ะ
ตามไปเลยจ้า
แล้วก็ด้วยความรักษาความสะอาดนะคะ ที่นี่ก็ใส่แมสค่ะทุกครั้งที่จะมาตักอาหาร แล้วก็มีถุงมือด้วย
นี่เขาบอกว่าในนี้นะถ้าคุณจะมาคือสวมใส่ถุงมือแล้วเราไปลองดูเมนูกันหน่อยว่ามีอะไรให้เรากินบ้าง
ใช่
เย้กินกันเลย
นี่ มีผลไม้มะม่วงน้ำปลาหวานจ้า สับปะรด
ว้าว
ไส้กรอกอุ้ยปลาแซลมอน
อ่ะ
ของโปรด เป็นปลายของโปรดพี่มดโอ้ยบะหมี่หยกก็มี
โอ้
เฮ้ยขนมจีบคือเนื้อแน่นมากโอ้โหที่สุดแล้วนี่คือภายในร้านสะอาดสะอาดมาเน่เน้นมุมอะไรผมเน้นมุมอะไร
ย นั่นคือมุม
มันมีซาลาเปา
ซาลาเปาอันนี้ของชอบ
ซาลาเปานะคะใช่
อ้าวแกจะกินทำไมซาลาเปานั่นก็มี
อ๋อเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
ได้พี่เอ
ขาดไม่ได้ยังไงที่นี่มีอะไรต่อ
เรามาร้านบาร์บีคิวรีสอร์ท
อ่ะ ถูกต้อง
เรื่องปิ้งย่างไว้ใจได้
ยังไงอ่ะ
นี่ไง
ของสด
สดมาก
มากมาย
ซึ่งปกติเรากินไม่ต้องไอ้นี่อยู่แล้วใช่ไหม
กินเลยได้ไหมพี่เออ
ปกติเรากินไม่ต้องปิ้งแต่มาบาร์บีคิวรีสอร์ทต้องปิ้งนิดนึง
ต้องเป้งต้องเป้ง
โอเค
มีอะไรบ้าง
ใช่
เฮ้ยนี่มันคือไม่ใช่วิญญาณนี่คือเนื้อเน้นๆเนื้อพริกไทยดำไก่พริกไทยดำอ่ะมีอะไรบ้างอธิบายนิดนึงมีอะไรบ้างบอกคุณผู้ชม
เนื้อ ในโซนเนื้อก็มี
มีไก่เทริยากินะ
นิดนึง
อ่า
คะ แล้วก็ไก่พริกไทยดำค่ะ นอกจากนี้ยังมีไก่หมักงาด้วยนะคะ
อุ้ย
อุ้ยใช่
หมู
เครื่องในหมูต่างๆนะคะโอ้โหครบมาก
ปังครบถ้วนนะตับอ่อน
ครบมาก
ใช่
นี่ สามชั้น
ของโปรดเลยใช่ไหม
อันนี้อะไรอันหมุนนี้มีอะไรบ้างอันนี้อะไร
สามชั้นเบคอนเบคอน
เบคอนสไลด์อ่ะ
เบคอนด้วยค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือเด็ดนะหมูเด้งเขานะเด็ดมาก
เด้ง
เฮ้ยที่สุด
รสชาติดี
อันนี้เขาโด่งดังเรื่องหมูนั่นเองอ่ะเขาบอกว่ามีให้เลือกหลากหลายนี่ดูไปดีกว่า
ว้าว เยอะมาก
100 เมนูนะคุณ
เยอะมาก
เยอะมาก
ก็ม้วนยังมีของยังมีไอศครีมด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วก็มีเอ๊ะปลายปลาซูชิใช่ไหมพี่เบ
สุดอ่ะตรงนี้มีอะไรโอ้โห อาหารทะเลสดๆนะจ๊ะ
น่ากินมา
อุ๊ยน่าสดมาก
นี่
ก
ที่อื่นไปอาจจะเป็นวิญญาณปูแต่ที่นี่ตัวปูเป็นๆและสดด้วย
แน่นแน่น
กุ้งแน่น
กุ้งแน่น
หอยแน่น
หอยก็แน่น
หอยแน่นแล้วดูหอยมีหลากหลายมาแล้วนี่คืออะไรแบบย่างก็มี
โอ้ย ย่าง
ปลาหมึกเฮ้ย ไม่ใช่แล้ว นี่มันเนื้อสไลด์โอ้โหหมูสไลด์และนี่อะไรนี่อะไร
นี่อะไร
หอยนางร
หอยนางรม
ม
กุ้งแช่น้ำปลา
ไอศครีมบ้าในราคาแค่269 บาท
โอ้โห 269 บาท โอ้โห
ไม่มาไม่ได้แล้วนะจ๊ะอ่ะเราย้ำกันอีกรอบหนึ่งว่าร้านนี้มีชื่อว่าอะไร
ค่ะ ร้านบาร์บีคิวรีสอร์ทค่ะ
พร้อมจะกินกันหรือยัง
โอ้ย
หอมค่ะ
ใครถึงโต๊ะก่อน
ได้ยินไหมได้ยินอะไรไหม
ใครถึงโต๊ะก่อนคนนั้นชนะไป โอ้โห ทำไมมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ตอนนี้เราพาไปนี่ทุกแม่ทุกคนอยู่ในร้านบาร์บีคิวรีสอร์ทเป็นไงบรรยากาศแบบรีสอร์ทนะ
โอ้โห เหมือนมากเลยค่ะพี่เฟ
เรา
ที่สุด
ย์
คือแบบ
ยังไง
รู้สึกสดชื่น
สดชื่นสดชื่นเหรอ
แล้วดูข้างหน้าไง
ข้างหน้าอ๋อมันแน่นขนาดนี้
โอ้
อ่ะแนะนำก่อนทีนี้มันมี3เตายังไงเอ่ย
ใช่ มันมี3เตานะคะ เตาแรกค่ะก็จะเป็นแบบว่ากระทะย่างเนยค่ะ เตาที่2นี่เลย ก็จะเป็นแบบว่าหมูกระทะปิ้งย่าง ซึ่งจะมีน้ำแล้วก็แบบปิ้งย่าง แล้วก็เตาที่3ค่ะ ก็จะเป็นแบบว่าปิ้งซีฟู้ดต่างๆค่ะ
ใช่แล้ว
นี้เลย น่ากินมากๆค่ะ
นี่แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ น้ำจิ้มเขาเด็ดมากเลยนะคะ
ยังไงคะ
เพราะว่ามีถึง 3 สูตรอันแรกนะคะ
โอ้
นั่นก็คือเป็น original แล้วก็เป็นแบบซีฟู้ดค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เป็นน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
มีถึง3รสชาติ
ใช่แล้ว
พูดแบบนี้ไม่รู้รส
ยังไง ถ้าไม่รู้รสต้องชิม
ต้องชิมใช่ไหม
ต้องชิม
อ่ะชิม
เขาบอกว่าสูตรที่เด็ดเลยของที่นี่ทั้ง3ตัว
อ่ะ
ตัวนี้ค่ะจิ้มแจ่ว original
อ่ะ
ขอชิมนิด
ไหน
อันนี้ชิมแบบยังไม่โดนซีฟู้ดเลยนะ
ใส่ทางนี้ใส่ทางนี้ใส่ทางนี้
ใส่ยังไงก่อน
ใส่นิด
อ่ะ
เออ
อุ๊ย
เป็นไงคะ
อุ๊ยสลิกี้
เปรี้ยวเผ็ดแล้วก็คือแบบ
ค่ะ
จัดจ้าน
จัดจ้าน
โอ้ยอะไรมันจะจัดจ้านกว่าชุดเรา
ชุดท้ายของชุดเราก็น้ำจิ้มนี่แหละเขาบอกที่นี่เด่นจริงเดี๋ยวขอชิมซีฟู้ดได้ไหมขอแรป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 
เออ ค่ะ เป็นไง
เป็นยังไง
เป็นไงคะพี่เฟย์
มีความอุ้ย มีความเปรี้ยวหวานและเผ็ดลึก
โอ
อร่อ้ย
ย
จริงๆน้ำซีฟู้ดที่นี่เนี่ย
ค่ะ
ยังไง
ถือสุกี้อย่างหนึ่งถ้าใครชอบกินแบบอย่างเงี้ยแล้วก็
สุกี้
ค่ะ
มีผักนิดนึงแล้วก็ใส่สุกี้นะคะ เดี๋ยวจะชิม เด็ด
เด็ด
จัดว่าเด็ด คืออยากให้ทุกคนมาชิม
เด็ดกว่าพวกเราก็น้ำจิ้มที่นี่พร้อมหรือยัง
เออ พร้อมค่ะพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วอ่ะเรามาดูข้างหน้ากันก่อนดีกว่าอ่ะเราเอาเนยมาก่อนเลย
ไหน
เนยที่นี่เขาเรียกว่าเนยพรีเมียมมาจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราหยิบให้ นี่เนยก็หั่นมาเป็นแบบนี้เลยนี่ดูดูดูแล้วนี่ยังไงก็คือใหญ่ครับอันนี้นะฮะ
เนยข้าง
อันนี้ใช่ไหม
ข้างๆพี่เต
อันนี้ใช่ไหม
อันนั้นชีสป่ะ
อันนี้ชีสเหรอ
อันนั้นชีสอันนั้นเนยจ้ะอันนั้นเนย
เอาเหรอ
นี่เพ
ทำไมแกไม่บอกล่ะ อ่ะเริ่มเนยอ่ะ
ขอยืนเนาะ
ยืนอ่ะยืนเฮ้ยเราเริ่มกันเลยเหอะเพราะเราหิวมากนี่ตอนนี้เขาบอกว่ามีตรงนี้มีส้มตำด้วยนะ
ส้มตำปูปลาร้า
มีส้มตำปูปลาร้าด้วยอ่ะเขาแอบซอยมาอย่างดีเลยนะจ๊ะสำหรับคนที่จะมากินที่นี่ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าราคาเพียงแค่
269 บาท
269 บาท
269 บาท
ใช่
อันนี้อะไรเอ่ย
นี่ อันนี้ปูผัดผงกะหรี่แล้วมีกุ้งด้วยนี่269
นี่
บาทแต่ว่าที่เนี่ยไม่จำกัดเวลานะจ๊ะ
โอ้ดีมาก
แต่อาจจะต้องเสียค่าซักเสื้อนิดนึง
เรานั่งนาน
เป็นปกตินะเป็นปกติ
ยังไง
มาถึงก็คือต้องมีกลิ่นแบบอันนี้คือรสชาติของ
ค่ะ ใช่
ปิ้งย่างของจริง
ของ
นอกจากนี้ดูของสดแต่ละอย่างนี่เขามีผักบริการเต็มเดืองแน่นมาก
ค่ะ ใช่
แล้วก็มีในส่วนของผลไม้ด้วย
อืม
หลากหลายเลยทีเดียว
ใช่
เรามาชิมกันเลยดีกว่าเรามาเริ่มจากเดิมอันนี้คืออะไรเนื้อไก่ใช่ไหม
เนื้อไก่ค่ะ
เราจะใส่ลงไปเลยใช่ไหมคะ
เนื้อไก่เนาะ เราลองใส่เข้าไปเลยแล้วกันใส่ไปเลยใส่ไปเลย เราเลยแล้วอุ้ย
ว้า ว
อุ้ยเกือบไม่ได้กระเด็น
รู้แต่ว่าเหลือง
เราแกะอันนี้ เราอยากรู้ส้มตำโอ้
อันนี้มีตะเกียบกลางนะทุกคนปลอดภัยไร้โควิดนะ
อะไร ขนมจีบมันจะโอ้โหของกินแน่นมากเลยตอนนี้
แน่นเหลืองมาก
จะบอกว่าชุดเราอาจจะไม่อยู่อันนี้ขนมจีบอะไรครับอันนี้
นี่ ทุกคน
ขนมจีบหมูมาอันนี้
ขา
อยากให้ดูเตานี้บ้าง
มานี่ยกแล้ว
คือ
โอ้ซีฟู้ด
ก็ผักโอ
เตานี้คือแบบซีฟู้ดแบบ
เน้นๆเลยค่ะ กุ้งเอยปูเอยหอยเอยกุ้งหอยปูปลามาแน่นมากค่ะ
คือแน่น แล้วก็คือแบบว่ากุ้งเป็นกุ้ง ปูเป็นปู
โอ้โห
คือดีและดูการหอยคุณ แน่นมากดีมาก นะคะ
อุ้ย ใจ
ไม่ไหวแล้ว
ดูดิดูปูดิดูปูดิโอ้สุด
เนื้อแน่นมากอ่ะ
น่ากินไปหมดเลยอ่ะ
น่ากินมากเลยส้มตำก็แซ่บอ่ะ
ปลาหมึกคือดี
ดูดีไหม
นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันคือจัดงานปาร์ตี้ใช่ไหมอ่ะปาร์ตี้กินเสือ
อารมณ์เหมือนในรีสอร์ทจริงๆด้วยอ่ะ กันไปโอ้ย
น้ำลายสอ
ดีอันนี้ปลาหมึก น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เป่านิดนึงนะของเขาร้อน สดเด้งมาก ดีจริง
นี่คุณผู้ชมนี่เขาบอกว่านี่เป็นทะเลผัดผงกะหรี่นะจ๊ะเราจะลองชิมดูนี่เลยหูยดูดิเนื้อแน่นๆ อร่อยเครื่องแน่นหอมใช้มือ แล้วน้ำจิ้มนี้นี่นะเขาบอกว่ารสเด็ดนะ นัวๆจ้านัวๆจ้า กินได้ยันเปลือกอ่ะ สุดยอด
และนี่นะคะก็คือปลาหมึกนะคะโหแบบเด้งๆมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวหมูมินจะชิมให้ดูนะคะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตจิ้มน้ำจิ้มด้วยนะคะ เป็นคนชอบรส เผ็ด มันแบบกรุบๆนิ่มมาก ตัวเนื้อนุ่มมากๆเลยค่ะ
นี่ค่ะกุ้งแช่น้ำปลานะคะเมนูเด็ดของทางร้านเลย ซึ่งตอนนี้ค่ะเขามีอยู่ 2 สูตรค่ะ สูตรแรกนะคะก็จะเป็นแบบว่ากุ้งแช่น้ำปลาใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ส่วนสูตรที่ 2 อันนี้นะคะจะใส่วาซาบิค่ะเดี๋ยวจะมาชิมเลย เนื้อมันเด้งมากเลยอ่ะ อร่อยมากค่ะ แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งสูตรวาซาบินะคะ อร่อยมาก อันนี้นะคะเขาก็จะผสมวาซาบิไปด้วย สำหรับคนที่ชอบวาซาบินะคะ ก็อันนี้ แนะนำเลย เด็ดมาก
โอ้ยนี่เขาบอกว่านี่หอยอุ้ยอุ้ย
ร้อนใช่ไหม
ร้อนร้อนร้อน
มาถึงที่
หอยที่นี่ทำไมยังไงต้องกินแบบอย่างนี้ใช่ไหมสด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 
คือจุดนี้เลยซีฟู้ด
ที่สุดซีฟู้ดเฮ้ยที่นี่คือไม่น่าเชื่อคือแบบว่า269เขาจะให้ราคานี้เขาได้กำไรหรือเปล่า
กุ้งอ่ะกินแบบพี่เฟย์ไม่อันนี้นี่กินอะไรเนี่ย
หอยไงหอย
นี่ค่ะคุณ
หอยกุ้งเป็นกุ้งโอ้ยร้อน
กินนะ
ยังไง
ไม่อั้นไม่จำกัดเวลา
ไม่จำกัดเวลา
คือมาเนี่ยคือเจาะจงตรงนี้เลย
ก็เดี๋ยวฉันกะว่าโอ้ร้อนฉันกะว่าเดี๋ยวกินเสร็จปุ๊บแล้วก็วนเว้ยแล้วเดี๋ยวก็กลับมากินอีกรอบเขาจะเพิ่งจับเวลาเขาจำหน้าไม่ได้เราเปลี่ยนชุดเราชุดมาเยอะ
ไม่ต้องขนาดนั้น
ไม่ต้องขนาดนั้นใช่ปะ
คือชุดลายเสือพันยาอยู่
เขาจำได้เดี๋ยวเปลี่ยนแว่น
แต่ว่าคือกินได้ไม่อั้นเลย
กินได้ไม่อั้นเลย
นะ
269 บาท นี่จะบอกว่าสั่งกลับบ้านก็ได้นะจ๊ะถ้าบอกว่าใครอยากกินบ้านก็มี สั่งด้วย LINE MAN ด้วย GrabFood ด้วยโทรมาได้เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้แต่จะบอกว่าตอนนี้แอบไอ้สองคนนั้นมันไปย่างกันอยู่แต่เราได้กินซีฟู้ดเราต้องต่อกันเลยนะจ๊ะนี่ปูเป็นแกะให้หน่อยได้ไหมเป็นคนไม่ชอบแกะปูแต่อยู่บ้านแบบเป็นลูกคุณหนูอ่ะเคยปะ มดแกะหน่อยได้ไหม
วางไว้ก่อน
วางไว้เดี๋ยวมาแกะไหมเดี๋ยวกินก่อนเลยเดี๋ยวพวกนั้นมามันจะไม่กินของเราใช่ปะเคยปะตามเยอะ
อันนี้นะ กุ้งนี่เน้น
ส้มตำปูปลาร้า
นัวมาก
ใช่แล้วปูเป็นตัวเลยพี่หมวย
ตัวใหญ่มากเลยอาย
กิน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 
แบบ แซ่บจี๊ดอะ
เนื้อปูคือแบบ สดมากค่ะอร่อยมากอ่ะ
อร่อยอะ
นัว
เรามากินกันปล่อยให้พี่เฟย์กับ
ใช่ฝั่งนู้นเขาจะกินอะไรอ่ะเรามากินของแซ่บอย่างนี้
และพบเคล็ดลับความอร่อยดีๆกับน้องการและน้องเกดนะคะไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเคล็ดลับความอร่อยภายใน1 นาที เกดค่ะการค่ะเกดค่ะการค่ะเกดค่ะสำหรับวันนี้ เคล็ดลับความอร่อยกับน้ำจิ้มรสเด็ด กับ3น้ำจิ้มรสชาติแห่งความอร่อย 1. รสดั้งเดิม 2. รสซีฟู้ด 3. รส จิ้มแจ่วเลยส่วนครั้งหน้าจะมีเคล็ดลับอร่อยอะไรนั้น แล้วครั้งหน้ากลับมาพบกับ เรสการบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณร้านอาหารบาร์บีคิวรีสอร์ทที่มีถึง 8 สาขา แต่ตอนนี้เราอยู่ที่สาขารามอินทราต้องกราบขอบพระคุณพี่น้ำมนต์ด้วยนะจ๊ะ แต่สำหรับวันนี้สำหรับช่วงโควิดแบบนี้ คนไหนที่อยู่บ้านรู้สึกอากาศไม่ปลอดภัย จะบอกว่าตอนนี้สปอนเซอร์ของเราต้องกราบขอบพระคุณเลยกับเครื่อง ฟอกอากาศไบออสเซเว่นที่จะบอกว่าร้านอาหารโรงแรม หรือใครที่อยู่ที่บ้าน ไม่มีอากาศปลอดภัย จะต้องมีเครื่องฟอกอากาศอย่างดี เราจะขึ้นราคาไว้ให้นี่รูปภาพขึ้นอยู่ตรงนี้เลยจ้าสำหรับใครที่อยากต้องการติดต่อก็สามารถติดต่อได้เลยสำหรับเครื่องฟอกอากาศดีๆแบบนี้เพื่อให้สุขภาพที่ดีด้วยอ่ะสำหรับวันนี้ร้านนี้เขาอยากกินต้องการสั่งซื้อที่ไหนเอ่ย
ค่ะ ก็จะโทรติดต่อนะคะ เบอร์ 0882495299 ค่ะ
เดี๋ยวเราสั่งขึ้นไว้ให้เนอะ
สะดวกโทรกริ้งได้เลย
โทรกินได้เลย
ใช่โทรกิ้งฟรี
แล้วช่องทางการแบบส่งจัดส่งยังไง
ค่ะก็สามารถสั่งได้ที่ LINE MAN นะคะ แล้วก็ Grab Food ค่ะ
ถ้าอยากทุกท่านนะคะ อยากจะรับประทานอาหารตามพวกเราไปชิมอาหารอร่อยๆคุณภาพดีๆ ที่ไหนเด็ดที่ไหนดังเนี่ย พวกเราจะรีบตามไปให้ทุกคน ยังไงก็อย่าลืมทุกช่องทางการติดต่อนะคะ กด subscribe กดไลค์ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของเราด้วย
YouTube จะบอกว่าติดตามของเรารายการของเรามีเด็ดๆแบบนี้ทุกอาทิตย์เลยนะแล้ววันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงนี้แล้วกลับมาพบกันเช่นเคยกับรายการที่มีชื่อว่า
เลียขอบปากค่ะ
เลียขอบปากจ้าวันนี้ขอตัวลาไปกินก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
ไป
อันนี้
เฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ยติด
หอย
อร่อยไหมอ่ะ ติด
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของร้านคุณน้ำมนต์นั่นเองขอบคุณมากนะครับกับร้านบาร์บีคิว
ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
รีสอร์ทแอบบอกนิดดีกว่าว่าตอนนี้ร้านมีกี่สาขาสาขาอะไรบ้าง
ค่ะ
ตอนนี้มีทั้งหมด 8 สาขาแล้วนะคะ มีสาขาบางแคค่ะ ปิ่นเกล้าค่ะ รามอินทราก็คือสาขานี้ค่ะแล้วก็บางนาค่ะ
อ่าฮะ
นวนคร วงสว่าง ปากเกร็ด แล้วก็สาขาสุดท้ายก็คือรังสิตค่ะ
ใครใกล้แถวไหนก็
ไปแถวนั้น
ใช่แล้วค่ะ
ขายดีขนาดนี้เขาบอกว่ามีคนอยากซื้อแฟรนไชส์ขายไหมพูด
ตอนนี้ยังไม่มีในเรื่องของแฟรนไชส์ค่ะ เราอยากจะรักษาคุณภาพของบริการของเราเอาไว้แบบนี้ก่อนค่ะ แล้วก็ ด้วยศักยภาพเราเปิดมา 14 ปีแล้ว
14 ปีแล้ว8 สาขานะไม่ธรรมดาเขาบอกว่าเป็นตัวจริงขนาดนี้ของที่เรากินไปเมื่อกี้คือสดมากและเมนูหลากหลายอาหารอร่อยทุกเมนูต้อง
ใช่ค่ะใช่ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
อันนี้คือ
ขอขอบคุณมากๆ
มากค่ะ
confirm จริงๆค่ะ
confirm จริงๆและราคาไม่แพงจับต้องได้เลยสำหรับเศรษฐกิจแบบนี้
ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้ำมนต์แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเข้ามากินแบบนี้นะที่จอดรถสะดวกสบายอาหารอร่อยแต่งตัวนั่นแบบเราก็ได้นะจ๊ะมาได้
ใช่ค่ะแล้วก็ให้พี่น้ำมนต์แนะนำหน่อยถ้าเกิดว่าใครอยู่แถวๆรามอินทรา
ยินดีเลยค่ะ
มายังไง
ค่ะ
มายังไงคะ
ดีกว่า
สาขารามอินทรานะคะ ตั้งอยู่บนถนนรามอินทราค่ะ ปากซอยทางเข้าถนนวัชรพล สังเกตง่ายๆก็คือรามอินทราซอย 51 ค่ะ
คือเลี้ยวเข้าวัชรพลเจอเลย
ใช
เจ่อเลย
ถูกต้องค่ะ
นิดเดียวอ่ะก็ฝากไว้ด้วยกับร้านบาร์บีคิวรีสอร์ทวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ